สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับผมซันนี่นะครับ ทางเพจราคาคุยครับอ่าก็มีวันนี้นะครับเป็นวันอังคารนะครับ มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกลงเตะด้วย เดี๋ยวเรามาพูดถึงกันดีกว่านะฮะ หนึ่งคู่ที่ผมหยิบยกมาในคลิปนี้นะครับ เป็นเกมที่หลายคนให้ความสนใจแน่นอนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจอกับเบิร์นลี่นะครับ ตอนนี้ ผีแดงของโอเลกุนาโซชานะครับ ชนะแปดเกมติดแล้วนะครับ ผลงานกำลังมั่นใจมากๆนะครับกองหน้าก็ดีขึ้นผิดหูผิดตาไม่ว่าจะเอาใครลงนะฮะโอ้โหพวกยิงได้หมดเลยนะครับแต่ผมมองว่าจุดหนึ่งที่แมนยูยังไม่เนียบนะคือคือเกมรับที่ก็เสียตลอดเหมือนกันนะครับ วันเนี้ย เจอกับเบิร์นลี่เบิร์นลี่กำลังเละเลยครับนัดล่าสุด ก็โดนแมนซิตี้ยิงมาห้าลูกนะครับใน เอฟ เอ ครับแต่ผมมองว่า เอฟ เอ ครับอ่ะพวกเขาไม่ได้ซีเรียสหรอกนะฮะ คือหลายคนอาจจะมองว่าเป็นเกมที่ง่ายนะแต่ผมว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งบททดสอบ ที่โซชาจะต้องเจอนะครับคือการเจอเบิร์นลี่เนี่ย กุนซือชอนไดช์เนี่ยเป็นประเภทที่ พร้อมจะเล่นเกมรับเต็มรูปแบบนะครับยิ่งแมนยูชนะไปกันไปเยอะๆคู่แข่งก็ต้องระแวงแมนยูมากขึ้นเรื่อยๆต้องมีความกลัว นะครับผมมองว่าเบิร์นลี่วันนี้มาอุดเต็มที่ครับแล้วก็ ด้วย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 แมนยูที่แบบมันมันมันดูดีนะแต่ว่าจริงๆงานยังไม่เนียนมากอ่ะผมยังมองว่าวันนี้น่าเชียร์เบิร์นลี่มากกว่า ผมเชื่อว่าถ้าแพ้นะครับก็แพ้แบบฉิวเฉียดนะครับวันนี้ผมแนะนำนะครับที่เบิร์นลี่นะฮะกัดฟันนิดหนึ่งนะฮะอ่าก็อาจจะชนะได้นัดที่เก้าติดต่อกันนะครับแต่ว่า อาจจะยิงได้แค่เม็ดเดียวสำหรับแมนยูไนเต็ดนะครับหมดเวลาแล้วครับวันนี้ฝากไว้กับเบิร์นลี่ครับผมซันนี่ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ